กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับผมผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากอันไหนที่มีประโยชน์หรือว่าอันไหนที่แบบจำเป็นจริงๆเดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้นะครับ เราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผมผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และอันไหนที่แบบไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็สามารถติชมได้นะครับ ผมก็พยายามจะไปปรับปรุงนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นพระเครื่องก็ผมก็อาจจะไม่รู้ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะครับผมขออภัยด้วยนะฮะ คือผมก็ต้องบอกทุกครั้งเลยนะครับ ผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับ ผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้าแต่อย่างใดนะครับผม เพราะว่าและอีกอย่างในช่องผมไม่ใช่ช่องรับซื้อเหรียญไม่ใช่ร้านค้านะครับ นานๆสักครั้งหนึ่งถึงจะมารับซื้อนะครับผม ไม่ใช่ว่ารับซื้อตลอดหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็บอกไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ และอีกอย่างในเหรียญนะมันมันไม่ได้มีราคาทุกเหรียญฮะก็ประมาณนี้นะครับ บอกย้ำทุกครั้งเลยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าช่องรับซื้อเหรียญนะครับ ผมอยากจะขายด้วยซ้ำนะฮะประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้รับซื้อตลอดนะครับผมเพราะว่าถ้ารับซื้อตลอดก็น่าจะไม่ไหวนะครับ ผมซื้อครับ แต่ว่าจำนวนจำกัดนะครับผม สิบเหรียญห้าเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อทั้งหมดเลยมันไม่ไหวนะครับ ผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน ผู้ติดตามเป็นหมื่นหมื่นคนอย่างเงี้ยผมก็ ต้องไปซื้อทุกคนอาจจะไม่ไหวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม ส่วนคอมเมนต์ก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับผมผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม อ่านทุกคอมเมนต์เดี๋ยวตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณครับ และผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าคลิปไหนที่ผมไม่ได้พูดผมต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คือผมไม่อยากเสียงดังนะครับผมเกรงใจเขาไงฮะก็ประมาณนี้ อย่าว่าผมนะครับทำไมไม่พูดอะไรเลยขออภัยด้วยนะครับ
บางคนถามว่าติดต่อได้ทางไหน ผมไม่เล่นไอดีผมไม่เล่นไลน์นะครับผม อ่าผมมีแต่ Facebook กับ YouTube นะครับผมก็ขึ้นพยายามผมก็ขึ้นไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมผมก็พยายามขึ้นให้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าทักมาหาผมอ่ะอ่าต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับผม ถึงผมจะตอบกลับนะครับเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากนะครับผม คนส่งรูปมาหาผมเยอะมากนะฮะผมก็ตอบไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าบอกมามาจากบอกเป็น เอฟ ซี มาจาก YouTube อะไรอย่างนี้ผมก็จะได้ตอบเลยฮะประมาณนั้นนะครับผม
เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมี playlist ต่อนะครับท่านผู้ชมสามารถดูต่อได้นะครับเวลาตอนจบนะครับก็จะมีหลาย อี พี หลายคลิปนะครับผม บางคนถามว่าทำไมไม่ถ่ายกลางวันผมก็ต้องหาข้อมูลอีกผมก็ต้องไปศึกษาอีกครับมันก็ต้องใช้เวลานะฮะ กว่าจะได้แต่ละคลิปไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับขออภัยด้วยนะครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ